ร่วมในการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ซึ่งจะหาที่ไหนได้ยากมากๆเลย อันนี้พี่ๆเขาเดินทางนะครับ เดินทางไกลเราก็จะได้ทำความรู้จักแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งตอนนี้นะ
ถึงม.6 แต่ว่าก็เป็นคู่ดูโอกันมาตลอดนะคะ
ใช่เลย
ใช่เป็นการสอนที่จุฬารวมน้ำใจสู่ชุมชนนะคะ CUD นะคะ
มากไปนิดนึงตอนนี้ประมาณแบบว่า นะ
นิดนึงคู่ดูโอจริงๆแหละ
ใช่ครับ
จะกิจกรรมสัมมนาผู้นำของโรงเรียนนะคะผู้นำก็เหมือนเป็นนักกีฬากอล์ฟของโรงเรียนด้วยค่ะคุณเป็นขา
ใช่ครับเมื่อกี้เหมือนและส่งเสริมให้เป็นคนดีนะครับ แล้วก็มีความสุขในการเรียนด้วย
ใช่
นะครับ ถ้าเราไม่มีความสุขในการเรียนนั้นนะ การประสบความสำเร็จก็อาจจะเกิดขึ้นไม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
บัดนี้ก็ขอโครงการเส้นทางสู่ฝันวันแห่งความสำเร็จตามรอยเหล่าไอดอลรุ่นพี่คนเก่งนะครับ มีนะครับส่วนร่วมในบริเวณตรงนี้แล้วนะครับจากหอประชุมคุณยชื่นชั้น3โรงเรียนศรีอภัยจังหวัดทางเลยทีเดียวนะครับ จะสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นลงบนหน้าเพจ Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสอบถาม
ของโรงเรียนศรีอภัยนะคะทาง Google Meet นะคะที่เดี๋ยวเราตอนนี้เดี๋ยวน่าจะมีการปักหมุดนะคะสำหรับคนที่รับชมอยู่ในแฟนเพจเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาแบบที่คุณเฟรมบอกว่าแบบใกล้ชิดเลย
เราจะได้ไป เข้าไปเยี่ยมเขาเรียกว่าเปิดบ้านใช่ไหมฮะมหาวิทยาลัยจะเปิดบ้านหรือ โรงเรียนที่น้องๆตั้งเป้าไว้ก็จะเปิดบ้านให้เข้าไปดูแต่ขณะนี้สถานการณ์นั้นมันทำอย่างนั้นไม่ได้นะฮะ
กันมากๆเลย อย่างนี้ขออนุญาตแนะนำนะครับ วิทยากรเป็นสภานักเรียนแบบชั้นม.1 ถึงม.3 นะครับ เป็นวิทยากรโครงการพี่สอนน้องในขอบเขตโครงการเตรียมความพร้อมสวนดาราศาสตร์นะครับ วิทยากรบรรยายงานดาวหาง 46P เวอร์ชันนะครับ และก็ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับครูปุ๋มนะครับ ก็ได้ศึกษาในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับ ซึ่งเป็นผู้ชนะรายการโต้วาที PHS Challenge นะครับ องค์กร RUB นะครับ ซึ่ง
มามีพูดดีกว่า สแกน QR code นี้หรือว่าพิมพ์ตามลิงก์นี้เข้าไปใน Google ก็ได้เนาะแล้วน้องๆก็เขียนคำถามไปเลยนะคะเดี๋ยวพี่อาจจะอ่านคำถามเป็นระยะหรือไม่ก็อาจจะอ่านแล้วก็ตอบคำถามในช่วง Q&A อีกทีนึงนะคะ อย่างที่บอกนะคะวิธีการเข้ามหาลัยเนี่ยมันไม่ได้ประกอบด้วยการอ่านหนังสืออย่างเดียวนะคะมันมีหลายองค์ประกอบมากๆเลยใช่ไหมคะครูแก้วไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมซึ่งคำนี้เป็นคำที่กว้างมากๆเลยกิจกรรมหมายความว่าอะไรนะเดี๋ยวเราจะมาคุยแล้วก็ดูเรื่องรายละเอียดในวิธีต่างๆ โอเค
เป็นคนดี จะได้ รวยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะน้องลูกขวัญนะคะ
ความยุติธรรมฉันอยากเป็นทนายความที่สวยและรวยมาก ฉันใฝ่ฝันว่าในอนาคตฉันจะสำเร็จในทุกๆเรื่องและมีความสุขมากๆค่ะ
โอ้โหสวยงามมาก อ๋อ มีการชงกัน
ทางทะเล ใช้คำว่า สมุทร อะไรสักอย่างหนึ่งแหละที่แปลว่าความรุ่งเรืองทางทะเลนะฮะก็เดี๋ยวจะบรรจุไว้ในการเรียนการสอนในจังหวัดชุมพรและน่าจะเป็นจังหวัดแรกในประเทศไทยที่มีหลักสูตรในท้องถิ่น เข้ามาเรียนสอนในหลักสูตรของกระทรวงศึกษานะครับ สิ่งนี้ที่ผม เร่งนะฮะด้วยอวทำแล้วและกระทรวงศึกษา จะให้นำร่องนะฮะผมบอกว่าจังหวัดชุมพรยินดีเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกแล้วน้องๆหลานๆ จะรู้อยู่ตั้งแต่ท่านเรียนแล้วประเทศไทยมีพื้นที่ 500,000 ตารางกิโลเมตร แต่ท่านรู้ไหมครับว่ามีพื้นน้ำในเขตถึงเขตเศรษฐกิจเฉพาะ200 ไมล์ทะเลนี้เรามีพื้นที่น้ำทั้งหมดเนี่ย 300,000 กว่าตารางกิโลเมตรนะครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกินครึ่งหนึ่งของ แผ่นดินที่เราอยู่นะฮะก็จะเป็นสิ่งที่เราจะได้เรียนนะครับก็